ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่องสาม บี อี ซี Tero Entertainment ผ้าอ้อมเด็ก MamyPoko Happy Pants โยเกิร์ตดัชชี่ เอ เจ ดี วี ดี เสนอ ถูกใจให้เลย ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็ก MamyPoko Happy Pants เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย
ดัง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  อ่า โอ้โห สวัสดีแล้วก็ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการถูกใจให้เลย รายการที่มีรูปแบบในการเสนอที่เกี่ยวกับโชว์ที่เน้นความสนุกสนานนะดูแล้วก็เพลิดเพลินจำเริญใจเนี่ยนะครับแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าวันนี้นะทุกโชว์น่าดูทั้งเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้มาโชว์เฉยๆนะฮะเพราะว่าโชว์ไหนเนี่ยที่ถูกใจเนี่ยนะฮะรับเงินรางวัลแล้วก็ถ้วยรางวัลไปเลยนะฮะจากคณะกรรมการของเราที่จะช่วยกัน ให้คะแนนในการถูกใจน้อยถูกใจมากเนี่ยนะฮะพร้อมไหมครับ คณะกรรมการทั้งสองนี้พร้อมนะฮะแล้วก็คณะกรรมการกิตติมศักดิ์ก็พร้อมเช่นเดียวกันพบกับน้องแหม่มวิชุดาพินดัมนะฮะคุณบอลเชิญยิ้มแล้วก็ป๋าเทพเทพโพงาม
ขอขอยาลมขอยา ชอบมากแต่นี้แต่นี้ผมเป็นอะไรรู้ไหม
เออ ครับ
เป็นอะไร
ผมไม่ใช่อินเวสฮะ
อ้าว
จอห์น
จอห์นทราโวต้า
ทูทูลอะไรทูต้า
จอจอ
ตูนจอห์นทูต้า
ทราโวต้าค่ะ อ่า
โอ้โหโอ้โห
ติดติดติดไมค์ก่อนไหม
เล่นอะไรดูอายุด้วย
ติดติด
เวลากูเตะไม่ยังออกมา
เอ้าแล้วป๋าไม่ดูล่ะ
ติด
ทำไมเสียงก็เหมือนห่างๆ
อยู่นี่
ติด ไม่น่าเล่นเลย
เป็นห่วงค่ะ
อ่ะแล้วน้องน้องน้องแหม่มกับบอลเป็นใครกันฮะเนี่ย
หาหายาก
ผมเจมส์จิรายุ
ตีปากตีปากตัวเองเลยตีปากตัวเอง
เป๊ะ
คืออะไรอะไรเนี่ย
ผมจบวุฒิศักดิ์เป๊ะเจมส์จิรายุ
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไก่เหรอ
ไก่วรายุ
จะบ้าเหรอครับ ไม่นะหรอ
ของแม่นี่คือสมัยก่อนนี่คือเอา reference มาจากเรื่องกรีซอะค่ะกรีซใช่
อ๋อเออเคยดู โอ้สวยจังเลยอ่ะ
ก็ได้ประมาณนี้กรีซป๋าทันไหม
เรื่องอะไร
ป๋าทันไหมคะกรีซกรีซ
ป๋าน่าจะทันพวกเราจะทันหรือเปล่า
เกิดทำหรือเปล่าไม่รู้
จอห์นทราโว ตันพระเอก
ใช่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 
ใช่ตอนนั้นคือแบบชอบมากนี
ครับผ่ม ป่าป่าจะเป็นลมจริง
เป็นจริงเป็นจริงค่ะน่าคิดละ
กูจะไม่ใช้เงินนะกูไม่บ้า
อ่าวันนี้พวกเรามาพร้อมแล้วค่ะที่จะมาเป็นคอมเมนต์สำหรับโชว์ในวันนี้
ครับ ครับผมอ่ะบอกก่อนนะ
วันนี้มีอะไรดีๆไหมให้ผมพิจารณา
วันนี้บอกแล้วว่ามีมีโชว์ให้ชม
ค่ะ
นะแล้วก็มีช่วงของวิดีโอโชว์ด้วยแล้วก็เขาว่าเขาเหมือน
อ๋อ เหมือนไหม
อยากให้ดูฮะเหมือนจริงๆ
เออ
โอ้
ไม่เหมือนไม่เหมือนนะ
เขาว่าเขาเหมือนเหมือนกัน
เมื่อไร
เอาเหมือนกันฮะ
เหมือนจะไปโรงพยาบาลเลย
ขอขอขอบคุณรายการครั้งนึงครับจากใจจริงสำหรับคนจนๆ
ไปแค้นใครมาหรือเปล่าวะเนี่ย
สีดู
ช่วงที่สองสนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส
ทุกคนพร้อมไหมครับ พร้อมไหม ถ้าพร้อมนะไปติดตามโชว์แรกกันเลยครับ
หลายคนครับไปดูแกเล่นมายากลแล้วนึกว่ามาฟังปราศัยครับอะที่ที่เป็นอย่างนั้นนะเป็นเพราะว่าแกน่ะเป็นนักมายากลที่มากไปด้วยอุดมการณ์โอ้โหเป็นยังไงไปดูกัน
สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักร ขอขอขอบคุณครับรายการถูกใจให้เลยที่ให้โอกาสคนจนๆอาจารย์แก่ๆคนหนึ่ง
อ้าว
ซึ่งเคยทำอยู่ที่มหาวิทยาลัยเคยสอนโรงเรียนอยู่ในห้องแอร์ มาสอนกลางถนนข้างๆถนนในตลาดนัดจตุจักรตอนนี้ที่คนจนจะไม่มีที่ยืนแล้วครับ ขอขอขอบคุณรายการครั้งหนึ่งครับจากใจจริงสำหรับคนจนๆขอที่ยืนสำหรับคนจนบ้างครับ
ผมข้องใจคุณเมื่อกี้คุณพูดถึงว่าแก่ๆมันยังไงครับผม
คือป๋า
ครับ
คนจนถูกโกง
ไปแค้นใครมาหรือเปล่าวะเนี่ย
เพราะรายการนี้ไม่เลือกชั้นไม่เลือกวันหน้า
พี่จะมาอดข้าวหรือเปล่าประท้วงอดข้าวเลย
เชิญมาเลย
จะมาเล่นที่สะพานมัฆวานหรือเปล่าวะเนี่ย
อ่ะลองดูป๋า หนึ่ง
ไม่ใช่
ป๋าลองดูก่อนดู
ไหน
คนรุ่นเดียวกันคุยกัน
ไหนจะทำอะไร
แหม
วด
แล้วใส่ชุดสักใกล้เคียงเชียว
คุณป๋อง คุณแหม่มคุณป๋อง
ครับ
ครับ
ป๋า ดึงออกมา
ไม่ถ้าใส่แล้วจะนิสัยเหมือนเหมือนพี่หรือเปล่าเนี่ย
ดึงดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมาเออดึงออก
ลงมานะ
อ่ะเดินมาเดินมา
มา บางคนถามบอกแล้วก็เอาห่วง
มีใครถาม
ป๋า
อ่ะ
เอาห่วงใส่ไปอย่างนี้
เอาห่วงเอาห่วงใส่เข้าไป
ใส่
อ่าแล้วค่อยๆปล่อยนะป๋านะบอลนะครับผมคุณแหม่มคุณป๋องนะหนึ่ง
ครับผม สองสาม
สอง ไป อ้าว
เฮ้ย
เอิ้ง
ทำไมเป็นอย่างนี้ได้ยังไงวะ
เอิ้งป๋าดูตัวนี้ป๋าดูตัวนี้
โอ้เฮ้ย
ผมเอาน้ำใส่ไปในนี้
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ดูอันนี้ก่อนดูอันนี้ก่อน
ดู ดูกูนิดนึงดูเอ้ยดูผมนิดนึง หนึ่งสองสาม
อ้าว ทำได้ไง
โอ้ตา ตาสุดยอดนะ
ยอด
ป้า
มันไม่ใช่สุดยอดหรอกเป็นงานที่ห่วยมากแต่มีกับคนที่ไม่เข้าใจโง่ไปเอง แค่จริงๆอ่ะมันง่ายๆ
เดี๋ยว เอาก็ทำได้แล้วมาทำไมเนี่ย
ให้เด็ก
อ่า
อ่านี่เอานี่เอา
ๆป๋าเราได้แล้ว
เอา ต่อไป
นี่ป๋าทำตัวนี้ตัวนี้
เด็กๆ เด็กๆบางสิ่งบางอย่างไม่มีใครรู้หรอก
ต่อไป
อ่า
จ่ายเส้นขนบังภูเขา
ถูกต้องป๋า
อ๋อ อ๋อ
น้ำอ่ะมันอยู่ที่สูงถ้าเทมันก็ต้องไหลลง
จ้ะ
ถูก ผมไม่ใช่คน
แต่ถ้าคุณมี
ผมไม่ใช่คนปัญญาอ่อน
วิชา
อ่ามีวิชา
คุณก็เสกให้มันหยุด เฮ้ย เฮ้ยหยุดแล้วหยุดแล้วป๋าดูใจเย็นมองดูมาแผนใกล้ๆเข้ามาแผนตรงนี้เลยป๋า
เขาเรียกกล้องมาแพงใกล้ๆด้วยเขาเรียก
มองมองมาพิสูจน์มันไม่มีอะไรปิด
มึงมาดูตรงนี้
เก่งมาก
เฮ้ยเฮ้ยปิดแล้วเห็นไหม
ไม่มี
อ่ะเปิดดิเปิด
อ่ะเปิดหน่อยอ่ะเปิดแล้ว
อ่ะเป็ดเป็ด
หยุด
เฮ้ย
โอ้
ผมคิดเองป๋า
ไม่น่าเชื่อว่าคนปัญญาอ่อนจะเป็นอย่างนี้
ว้า
เดี๋ยวผมมาผมมั่งดิ
อ่ะป๋าทำป๋าทำไหนป๋าทำสิ
อ่ะป๋าลองทำดูป๋าลองทำดู
เป็นยังไงวะมันมาเกี่ยวกับความดันดึง
ป๋า
อ่ะป๋า
ใช่
อากาศเปล่า
ให้น้ำไหลให้น้ำไหล
วิทยาศาสตร์ชัดๆอ้าวคุณ
น้ำไหล
อ้าวหยุดหยุดหยุด
หยุดป๋าหยุดหยุดอ่ะหยุดโอ้
เฮ้ย
ไหล
ไหลออกมาไหลออกมา
หยุดหยุดอ่ะ
โอ้โห กูรู้แล้วปัญญา
คุณผู้ชมครับ โกรธโกรธให้เขาเยอะ
ป๋า
สุดยอดสุดยอด
ป๋าฟังนิดนึง
ถือว่าคุณ
ฟังนิดนึง
ฮะ
เขาเป็นทุกอย่างเลยอ่ะ
ที่ผมอ่ะ
อันนี้เป็นภูมิปัญญา
ต้องการคือเอามาสอนเด็กๆเยี่ยมมาก
ค่ะใช่ค่ะ
ภูมิปัญญาของป๋านี่ปรมาจารย์
ปรมาจารย์จริง
ใช่
หลังจากป๋าต๊อกไปแล้ว คนสุดท้ายนี่ล่ะ
ที่อะไรตามไป
ไม่ต้อง
ที่ต้องสงวนเอาไว้
ไม่ต้อง
สมุนใช้กษัตริย์นะอาจารย์
ถ้าเหลือโอ้ยขอโทษ
เอาไว้บ้าง
เอาเอาไว้บ้าง
เออเขาไปไปด้วยกัน เพราะว่าถ้าฉันไปคนเดียวฉันกลัวผี เอาแล้วมีอะไรมาอวดอีกเอาของเด็กๆผมถือว่าเออให้
จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ให้ให้เด็กๆอ่ะเนาะ
หนังสือเล่มนี้ทำมาที่รายการ
โอ้น่ารักจังเลย
ถูกใจให้เลย
อ๋อโดยโดยเฉพาะเลยนะ
ค่ะ
ป๋าดูดีๆคุณแหม่ม
ครับผม
ค่ะค่ะใจเย็นประเทศ
ใจเย็นๆคนนี้คือใครรูปหล่อป๋าเทพ
ป่าเทพ
ค่ะ
พอเราปาดนิดนึงนึกถึงป๋าเทพภาพมันจะเป็นป๋าเทพทั้งหมดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเออรอรอรอ
หล่อด้วยนะ ป๋าดูใหม่
อ่า
โอ้
เออป๋าเทพหมดเลยอ่ะ
ยมีแต่ประเทพ
พอถึงคุณบอล
คุณบอลปาดคุณบอล
ป๋า ภาพก็จะเป็นคุณบอลทั้งหมด
เฮ้ย
อันนี้เป็นเป็นมายากลเด็กๆ
เฮ้ย เอาเด็กละ
เป็นคุณแบบ
คุณแหม่มนะ
โอ้
เอ้า
ย
อ่ะนี่ของคุณป๋องอะไรวะ
คุณแหม่มนะ
ครับผม
เป็น
ของ
เฮ้ย
ป๋าต้องถูกใจได้เลยป๋าไปหนึ่งเล่ม
นั่
นั่นเฮ้ยให้เลย
น
คุณแหม่มหนึ่งเล่ม
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
แล้วก็
ป๋าป๋าเป็น
บอลหนึ่งเล่ม
ขอบครับผม
ป๋า
ปุ๊บ
ขอบคุณครับอาจารย์
ส่วนเรื่องของป๋าผมขอขอก่อนขอก่อน
อ้าวไม่ใช่
เดี๋ยวผมจะสะกดจิตป๋า
เป็นป๋า
เอาอีกแล้ว ไม่เอาเดี๋ยวตาย
โอ้ยป๋า
ไม่เรียก
เอานะ
ป๋าผู้คงกระพันป๋าไปนั่งที่เก่าก่อนป๋า
แล้ว เรียก ครับ
ลองไปนั่ง
ใครเฮ้ย
พอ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 
ช่วยอาจารย์นะ
เฮ้ยเราใครมาวะเนี่ย
ลองดูคุณแหม่มคุณแหม่มมา
ค่ะดูดู
อาจารย์ว่ามาเลย
อาจารย์อยู่นี่
เราเราเห็นเป็นลูกผู้ชายนะ
ใช่
ครับผม
ใช่ครับ
เราเห็นเป็นลูกผู้ชาย
ค่ะ
แต่เดี๋ยวป๋าจะเห็น
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เอาจริงเหรอฮะ
ป๋า
ครับผม
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงเลย เห็นแล้วผู้หญิง
เฮ้ย โอ้ยป๋าพวกนี้ต้องให้เด็กคุณป๋องคุณแหม่ม
ค่ะ
คุณบอลครับเรา ให้เด็กมันศึกษาภาพภาพเดียวมันมองได้สองเพศ
เออเออจริงจริงเฮ้ยเมื่อกี้ผู้หญิง
เด็กไทยมันจะเจริญเด็กไทยมันต้องต้องได้เนี่ยผู้ใหญ่อย่างป๋าเนี่ย
โอ้อย่างนี้เหรอฮะ
หรือผู้ใหญ่อย่างหลายๆคนที่มีความรู้เยอะๆมอบให้เขา
ค่ะ ค่ะ
ดึงช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยให้มันแคบลง
ใช่
เราต้องสู้สู้ คนโกงจะถูกคนจนจะถูกโกงไม่ได้
ผมไม่ได้มากับเขานะ ผมไม่ได้มากับเขาผมมาซื้อก๋วยเตี๋ยวปลาให้แม่
เราเราเจอกันบนสะพานมัฆวานก็แล้วกัน
มีอีกไหมมีอีกไหม
สุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายแล้วคุณบอล
ผมถือว่า
ตอนนี้มาพิสูจน์กัน
ให้ความรู้กับเด็กๆครับ
ให้ความรู้เด็ก
มาพิสูจน์กันโอ้ยป๋าดูตัวนี้เลยป๋า
ฮะ
เอานิ้วชี้มาป๋านิ้วชี้
เดี๋ยวชี้
เอา
นิ้วชี้ข้างนู้นเอองอ
อ่ะ โอ้
โอเคป๋าดู
หลายอย่างเหมือนกัน
เอาห่วงมา จับป๋าดูรอยต่อนะ
อ่า
รอยต่อป๋าช่วยจับรอยต่อหน่อยป๋า
ตรงไหนอะตรงนี้นะ
เออตรงนั้นรอยต่อป๋าจับไม่ใช่นะ
อ่า
จับผูกหัวผูกท้ายจับขึ้นมาอ่ะป๋าดึงรอยต่อไปดึงดึงดึงหลุดไปแล้วป๋า มันหลอก มายากล
เข้าใจไหมป๋า
ผม
ไม่ใช่ผมกะระยะไม่ถูกระหว่างดังกับไม่ดัง ต้องคอยวัดระยะ
จริงๆมองกล้าม
อ่า
บอล
ครับผม
มองเสร็จแล้วมันก็เสกโอ้โหเฮ้ยแล้วมันโผล่มาจะไม่ได้ยังเมื่อกี้เห็นกล้ามเฉยๆป๋าดูมองป๋ามองกล้าม
เอามองดีๆ
มองป๋ามองดีๆกล้าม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 แล้วมันใส่ หลอกขายผมได้ผมโดนหลอกมาแล้ว
อ๋ออาจารย์ดูมาแล้ว
สองร้อยแล้วป๋าแค้นไหม
เออ
ไม่ได้แค้นใครเลย ที่ว่า มากมีธรรมะอยู่ในใจอยู่แล้ว
บอกก่อนเลยว่าผมยอมซื้อ
ครับ
อ่าเชื่อ
ซื้อเพื่อมาทำให้มันเหลือยี่สิบบาท
สุดยอดอ่ะ
ครับผม
แล้วผมก็ทำแล้ว
แล้วก็สอนเด็ก
แล้วก็สอนเด็กจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรเลยครับ แต่เขาสั่งว่าอย่าเพิ่งเฉลยเถอะอาจารย์
เออ
เพราะถ้าอาจารย์เฉลยมากๆแล้วพวกนักมายากลที่ดีๆนะครับมี
ค่ะ
เขาจะอดตาย
โอ้
มีบางคนบอกว่าผมหมดไฟแล้ว
ค่ะ
บอล
ครับอาจารย์
คุณแหม่ม
ค่ะ
คนอย่างผมเลยหมดดูแต่งตัว
ไม่หมดไม่หมด
ไม่หมดไฟผมยังตึกยังเต็มอยู่เลยตา มันจะหมดไฟได้ยังไง
เอามาแลกนี้ตอนเช้าจะขายโจ๊กเลย
ไม่ได้หมดเงินก็ยังดีอยู่คุณตัก
ไปเช็คอยู่ในนี้แน่
ตัวนี้ครับดึงเลยเด็กมันเลิกเล่นเกมแล้ววันนี้เดี๋ยวฝากของไปนะครับ
ผมสนใจมาก
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือนะ
สวัสดีครับ
ให้อาจารย์สมศักดิ์นะแห่งตลาดนัด
จัตุจักรครับผม
ฝีมืออาจารย์
ค่ะ
เก่งอ่า
เก่ง
และนี่คืออาจารย์สมศักดิ์นะครับผมเรียกว่าเป็นทอล์กโชว์ and มายากลกันละกัน
แต่ผมว่ามีมีสีสันสำหรับรายการ
อึ้งชอบ ใช่
เรามากทั้งทั้งที่เล่นนี่ห่วยมากๆเลยนะครับ แต่พูดในการแสดงของเขา
มันเป็นกลเด็ก
เออ
คนเด็กๆแต่ว่าดูแล้วเป็นเด็กๆไง
ๆของเด็กป๋ามันโตแล้วแหม
นี่อ่า
แต่ผมชอบในการที่เขาอธิบายใช้ภาษาอะไรมันมันธรรมชาติดีที่ว่าเขาเป็นคนที่ใจจริงแล้วก็จริงใจจริงนะครับที่เขาได้ทำแบบนี้เลยขอบคุณครับ เขาไม่เสียแท้
เอาละฮะคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ทั้งสามท่านเตรียมตัวให้คะแนนนะฮะถ้าพร้อมเราก็
ครับ
ยกได้เลยฮะ โอ้ โอเค ไล่มาเลยนะอาจารย์ ไปลุ้นไปดูกันนะฮะทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นเงินรางวัล หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ อาจารย์ขอโชคดีฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้นะฮะต้องมาลุ้นกันในฝั่งของคณะกรรมการห้องส่งตรงนี้นะฮะ เตรียมตัวกดนะฮะถูกใจน้อยถูกใจมากอย่างไรนะฮะกดได้เลยครับ ไปลุ้นนะฮะอาจารย์ฮะดูสิฮะว่าทั้งหมดนะฮะจะได้เป็น กี่เปอร์เซ็นต์นะอ่า เอาละฮะในภาพรวมเนี่ยนะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะอาจารย์เป็นเงินรางวัลนะฮะ หนึ่งหมื่น บาท
ไอ้นี่ไอ้นี่มันเขี่ยหมัดแล้วเนี่ย